การทำงาน โดยแบ่ง มอบหมายหน้าที่ แต่ละภารกิจ
อ่านเพ็งเอี่ยมในนามของตัวแทนพี่น้องเกษตรกร ที่ได้รับกองเงินทุนกองทุนพลังงานในครั้งนี้ต้องขอขอบพระคุณ ท่านนายก
นั่งประจำที่แล้วจับปากกาเลยนะคะ มองกล้องค่ะหนึ่งสองสามค่ะเรียบร้อยค่ะ
แนะนำเขาบอกให้คุณทำน้ำใต้ดินอีกโครงการหนึ่งสิ น้ำบาดาลสิแต่ทีนี้ว่าเวลาที่เขา มหาลัยเชียงใหม่มาตั้งเครื่องอบอย่างดีเลยที่โป่งลำปาง แล้วตั้งแต่ตั้งไม่เคยอบอะไรเลย รสชาติ ของธรรมชาติรสชาติของแท้ไม่มีส่วนผสม ถ้าจะกินให้มันเกิดประโยชน์มันต้องเป็นของ คนแล้วเนี่ยมุ่งมั่นที่จะทำออกมาแล้วถ้าสมมุติว่ามันทำแล้วมัน ทาง คนสนับสนุนไป ให้ช่วยให้ทำเนี่ยเอาไปทำการตลาด เนี่ยผมว่าจนสินค้ามันออกมาขนาดนี้แล้วเนี่ย ไอ้เรื่องเดี๋ยวนี้เราก็รู้อยู่แล้วว่าออนไลน์มันขายกันยังขนาดไหนยังไม่มีเลยใช่ไหมเข้ากับบรรยากาศเลยเพราะว่างานลอยกระทงเราจะเริ่มแล้วก็สิ่งที่ทำเนี่ย มันดีกว่าที่ผ่านๆมาไหมถ้าลองไปพิจารณาดูแล้วก็ เชื่อว่าจะต้องพยายามที่จะประชาสัมพันธ์นะประชาสัมพันธ์อย่างน้อยๆเนี่ยถ้าคนรู้คนเห็น ก็จะได้ช่วยกันอุดหนุนด้วยแล้วก็จะทำให้ กลุ่มนี้เนี่ยเขามีรายได้เพิ่มขึ้นด้วยมันก็ตรงกับวัตถุประสงค์ที่กองทุนเขากำลังตั้งขึ้น